ผมเนี่ยจะไปแจ้งความไอ้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะชื่อไอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคนหนึ่งแล้วก็ไอ้คนเลี้ยงควายนั่นคนหนึ่งที่มาด่าผมเนี่ยเดี๋ยวจะดัดสันดานไอ้สองคนนี้ นะครับไอ้นี้เรื่องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ แต่เรื่องคาใจไม่จบหรอกไอ้สัตว์ ผมเนี่ยจะไปแจ้งความไอ้ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะชื่อไอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคนหนึ่งแล้วก็ไอ้คนเลี้ยงควายนั่นคนหนึ่งที่มาด่าผมเนี่ยอีกคนหนึ่งเนี่ย ผมยศพลตำรวจโทมันเขียนพันตำรวจโทแล้วพูดบอกผมนี่ ไอ้แก่ติดโซเชียล6 โมงเช้าก็ขึ้นมาไลฟ์ซึ่งผมไม่เคยมาไลฟ์ผมไลฟ์เฉพาะวันหยุด แต่คุณมากล่าวหาผมว่าผม6 โมงเช้าก็มาไลฟ์คนก็มองว่าไอ้นี่แก่เพ้อเจ้อหรือเปล่า6 โมงเช้ามาไลฟ์เดี๋ยวผมจะฟ้องมันนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ผมเสียหาย เลวๆนะ ศาลจำคุก2 ปี ปรับ 30,000 บาทผมฟ้องอนุชิตไปแจ้งความดำเนินอนุชิตไปผมก็ไปเรียนท่านอัยการกับศาลนะครับว่าผมไม่ติดใจเอาความครับเพราะเขาทำคลิปขอขมาลาโทษผม7 วันแล้ว แล้วผมบอกไปบวชซะไอ้สัตว์ ไปบวชมึงไปบวชก่อนพระอาทิตย์ตกดินมันก็ไปบวชผมก็โอเค ศาลยังลงโทษจำคุก2 ปีปรับ 30,000 บาท เดี๋ยวจะดัดสันดานไอ้สองคนนี้ นะครับ อย่าเสือกไปบวช ก่อนผมเป็นคนทำไม่ลงใครอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยทำไม่ลง ไอ้นี้เรื่องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ แต่เรื่องคาใจไม่จบหรอกไอ้สัตว์ นะผมเป็นคนชอบไปดูประกวดวัวประกวดควายมึงไปประกวดวัวประกวดควายผมก็จะไปก็เป็นสิทธิ์ผมผมไม่ดูจะห้ามอะไรผมอะ และคนมันเยอะอะและคุณไปด่าเขาไว้เยอะอะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมก็บอกลูกน้องว่าเอ้ยอย่าไปทำนะถ้ามึงทำเรื่องของมึงนะ กูชอบใจแต่ไม่ได้ใช้จ้างวานมึงนะ มันต้องได้รับผลกรรม นะครับต้องไม่ให้มีโอกาสได้ไปพูดว่าใครได้อีกนี่ด่าพ่อล่อแม่ผม ไอ้ผมแก่จนอายุรุ่นพ่อเขาแล้วนะมาด่าพ่อล่อแม่ผมนี่ยอมไม่ได้หรอก ยอมไม่ได้หรอกนะครับ มาทำคลิปขอถอนกูไม่ใช่สสจะมาเสือกถอนคำพูดไอ้ห่าบอกขอถอนนะครับขอถอนคำพูดที่ด่าผมนะครับ จะพิสูจน์ว่า คนแก่คนหนุ่มเนี่ยใครจะตุยก่อน ผมว่าคนหนุ่มอาจจะตุยก่อนก็ได้หรือคนแก่อย่างผมอาจจะตุยก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ลดตัวลงไป เล่นด้วย ผมเลี้ยงหมาไว้กัดหมาเลี้ยงเสือไว้กัดหมา นะครับ เราก็ต้องมี ลูกน้อง ผมเป็นเสมียน ผมมีคู่หูผมคือตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ที่สุพรรณบุรี ชื่ออส.กลาง พอในอำเภอจะใช้ผมไปยิงใคร ผู้ว่าจะใช้ผมไปยิงใคร ผมก็ไปกับอส.กลาง พอผมลาออกจาก ฝ่ายปกครองมาเป็นตำรวจ ท่านก็อยู่ไม่ได้ท่านก็มาบวช ผมก็ไม่รู้ผมเป็นรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7ไปงาน อะไรจำไม่ได้แหละมีพระองค์หนึ่งบอกไปตามคนนั้นมาหน่อยที ผมก็ไปกราบครับคือผมเห็นผ้าเหลืองเนี่ยจะอายุ20กว่าอะไรผมก็กราบผมเคารพศรัทธา อ๋อ ท่านก็บอก โจ จำพี่ได้เปล่าเนี่ยบอก จำไม่ได้ครับท่าน กรุงกลิ้งไง เอ้าพี่มาไงเนี่ยมาบวช คือ ถ้าผมชื่อโจเนี่ย ไอสัตว์เราจะตั้งชื่อใหม่ จัดตั้งเหมือนผอ.ค.จัดตั้งผมจะชื่อไอ้จอม เขาชื่อกลาง เราก็ไม่เรียกกลางเดี๋ยวติดคุกก็เรียกกุ้งกริ้ง นะ พี่กุ้งกริ้ง ไอ้กลางอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เปลี่ยนชื่อหมดเปลี่ยนสรรพนามหมดนะครับเปลี่ยนสรรพนามหมดนะ ก็สนุกดีนะครับผมนี่ชอบตื่นเต้น นี่ผม ไม่ได้ไปเที่ยวอุตรดิตถ์เลยนะ แต่บังเอิญไอ้คนด่าผมเนี่ยแม่งอยู่ท่าปลาอุตรดิตถ์ผมได้มีโอกาสขับรถไปเพราะลูกน้องแม่งแห่ไปที่โน่นผมต้องไปห้ามมันว่าใจเย็นๆดำเนินการตามกฎหมายก่อน ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ได้ไปเที่ยวท่าปลาอุตรดิตถ์และเดี๋ยวมันจะไปงานประกวดโคกระบือทางภาคอีสานผมก็ได้ไปเที่ยวอีกลูกน้องผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวอีกนะครับ เสือจะล่าเหยื่อไม่ได้จังหวะจะกัดคอนี่อย่าเพิ่งไปทำนะครับ ใจเย็นนะท่านปลัดนะเวลาโกรธใครให้เก็บอารมณ์นะครับให้เก็บอารมณ์ คนถ้ามันตายง่ายเนี่ยมันสบายไป ต้องให้มันมีความเครียดนอนไม่หลับน้ำหนักจะได้ลดเพราะตอนนี้น้ำหนักมัน90โลแล้ว คุณจะโชคดีนะน้ำหนักจะลดลงนะอาจจะลดลงสัก20โล นะครับตอนนี้แม่งจะระแวงไปหมดแล้วครับ เวลาคนระแวงมันจะระแวงไปหมด นะครับ จะเดินกลางไปไหนไปโน่นไปนี่ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ปัญญานิ่มมันคิดว่าอุ้ย ใครลองมายิงมาฆ่าเดี๋ยวจะติดคุกปะโถ โง่เป็นควายถ้าเขาจะต้องไปยิงไปฆ่านะครับ เหมือนอีแอมไซยาไนด์อ่ะมันต้องไปยิงใครไม่ว่าอีแอมอ่ะ นะ รู้จักคดีแอมไซยาไนด์ไหม สวยก็สวยเป็นเมียนายตำรวจก็เป็นมันทำคนสนิทแอบเอาไซยาไนด์ใส่ตายห่ากันไปเป็นเบื่อหมด11 ศพ ดีไม่โดนมึงนะผู้กอง อันตรายจริงๆเนี่ยผมเลยเนี่ย ผมต้องกินน้ำเนี่ย กูไม่ไว้ใจ เอาคนโทรมาให้กูกินเนี่ยแม่เหมือนเมนเลย แล้วมันใส่อะไรมาให้กูก็ไม่รู้ มันมีลางบอกเหตุ มันยกมาให้มือก็สั่นกิ๊ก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 มาใครเป็นคนยกมานะอีหนู ใครยกมาเมื่อกี้เนี่ย มาเนี่ยมันยกมาเงี้ยกิ๊ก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 มันบอกมามึงตายมึงตายอย่างเงี้ยนะผมก็ดูไอ้เหี้ยเหมือนที่ใส่กระดูก เหมือนที่ใส่กระดูกเลย แล้วเกิดผมเปิดกินจื๊บเข้าไปตามมารยาทนะ มียาพิษหรือเปล่าไม่รู้ สลอดใส่ไปให้ผมท้องเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เอาแต่น้ำเนี่ยเวลาจับมาเนี่ย เวลาจับน้ำมาเนี่ยถ้าเปิดแล้วผมก็ไม่เอานะ สมมุติว่าเปิดมาให้เสร็จเนี่ยผมก็ไม่เอาเป็นน้ำเย็นอย่างเงี้ยนะผมก็บอกประทานโทษรบกวนหน่อยเถอะขอน้ำไม่เย็นได้ไหมเนี่ยดัดจริตแต่ที่จริงระแวงเดี๋ยวมึงเอา ไซยาไนด์ใส่สลิงฉีดเข้าไปแล้วปิดกาวผมก็ ดูมีรอยเปล่า ไม่ได้นั่งครับแต่นั่งให้หลังพิงข้างฝา นั่งหลังพิงข้างฝาเวลาไปนั่งนะ นั่งเนี่ย ต้องดูเหนือดูใต้นะแล้วเวลาตาเรานั่งเนี่ย หากให้ ตาชำเลืองไปอย่างนี้ก็มองไป ชำเลืองไปอย่างนี้ก็มอง ถ้ายิ่งใส่หมวกแก๊ปยิ่งเท่เลย ชำเลืองไป ไม่ใช่ มาอย่างนี้เสียมากประหลัดหมดนะครับมาเนี่ยดูผมกินข้าวเหมือนกัน นั่งกินเงี้ยหางตาก็ไปอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วนะ กูไม่ได้ทักกับมึงนะกูทักกับ FC กู <laughs> เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน1 ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวจะสอนมันเหลือเวลาอีก บ่าย 3ใช่ไหมบ่าย 3เหลือเวลาอีก ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่ง ฮะ รูปหล่อ ฮะ เหลืออีกครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงเหลือ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง คือ เวลาจะพูดเรื่องไอ้นี่แล้วมันพูดออกไม่ได้มันบล็อกเลย เผลอไปพูดเรื่องอาวุธยุทธภัณฑ์อะไรเข้าอะชิบหายเลย มันบล็อกเลยแล้วก็ผมก็ไม่อยากให้คนรู้ด้วยมันเป็นเทคนิคของเราที่เป็นฝ่ายปกครองนะครับก็จะขออนุญาต ปิดไลฟ์เพราะว่าในการปฏิบัติหน้าที่ไม่งั้นคนร้ายมันก็รู้ เราก็ไม่เหนือเขา มันมีมือมีตีนเหมือนกันมีข้าวหลามเหมือนกันแต่เราต้องเหนือมัน และจะสอนให้รู้ว่าเทคนิคอะไรจะเหนือ ถ้าไม่งั้นผมก็ตายไปแล้วสิ ผมไม่ได้เป็นเทวดาเหาะเหินได้แบบซูเปอร์แมนนะแต่เชิงผมเหนือกว่า เชิงผมเหนือกว่ามันมนุษย์เหมือนกัน ผมยังตีลังกาแบบไอ้จาพนมไม่ได้เลยไอ้จาพนมตีได้อะ เด้งตีได้อะนะบางทีเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องยอมรับ แต่เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วก็จะสอนพวกเราต่อว่า มีเทคนิคอย่างไร สอนกันแบบมันๆดีกว่านะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ใครจะไปอึไปฉี่ ไปกินกาแฟ ได้เลยนะ อ้าวใครจะเอากาแฟมาเสิร์ฟมาได้เลยนะแม่มึง